ฮัลโหล สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กับช่อง PYB Finland Channel หรืออยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คนเก่าคนเดิมนะจ๊ะ เพิ่มเติมขึ้นรอขึ้นคือเก่า <laughs> แคปชั่นเจ้าของนี่บ่มีหยังเปิดคลิปขึ้นมานี่ก็คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมก็รอขึ้นเพิ่มเติมก็เสียนยากขึ้นสู้มือสู้เว้นพี่น้องนะครับผมเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรัก วันแห่งความรัก ฉันมีให้เธอทุกวัน ไม่ว่าวันพุธหรือวันจันทร์ <laughs> มันจะเป็นเดือนของความรักพี่น้องคอยก็เลยฝันว่าอยากเซอร์ไพรส์ร้านกาแฟให้แฟนกับเซอร์ไพรส์ดอกไม้ให้แฟนอันสุดที่รักก็คือแพรวพราวแสงทอง แต่ฝันแบบนี้สิเป็นจริงได้บ่น้อเงินช่วงนี้ก็ยังบ่ค่อยมีอยู่ รายจ่ายก็เยอะ รายจ่ายลูกน้องจ่ายค่าไฟค่าน้ำค่านู่นค่านี่โอ้ยหลายอย่างนะ ลูกน้องก็เยอะว่าทีนี้ว่าก็คือที่ได้พี่น้องว่าเฮ็ดจังไดจังสิมีความฝันแบบนี้เนาะเซอร์ไพรส์ร้านกาแฟบัดติ ข่อยก็เลยไป search เห็นเว็บเว็บหนึ่งพี่น้องในมือถือนะครับผมชื่อว่าเว็บ เฮงลิสซิ่งพี่น้องเข้าเจ้าว่ารวดเร็วทันใจบริการง่ายว่าซานห่วยได้ยินคำนี่เขาก็ไปแล้วแหล้วพี่น้องเขาสิไปได้นี่มื้อนี้เนาะไปลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดพี่น้องไปไปฟ้าไปมันสิบ่ทันเพราะว่ามันสิจ่ามือ14กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เลยพี่น้องมันสิบ่สมหวัง I love you จ้าโอ้ยแต่ฟ้าไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ลูกค้าติดต่อบริการด้านไหนคะ
พอดีว่าช่วงนี้ใกล้วาเลนไทน์แล้ว 14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ต้องใส่เงินด่วนไหมครับผมก็เลยอยากมาปรึกษา
อ๋อได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ บริษัทเฮาก็จะมีสินเชื่อรับจำนำเล่มทะเบียนรถยนต์
ครับ
รถจักรยานยนต์ สินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์มือสอง สินเชื่อส่วนบุคคลลูกค้าสนใจเป็นสินเชื่อด้านใดค่ะ
รถยนต์ครับ
รถยนต์บ่ค่ะ ลูกค้าได้นำเล่มทะเบียนมานำบ่ค่ะ
เอามาเรียบร้อยครับผม
หนูขอตรวจสอบสักครู่นะคะ
โอเคฮะ
อ๋อโอเคค่ะ ลูกค้าเขาเงื่อนไขของบริษัทค่ะ
ฮะ
ค่ะเขาเงื่อนไขของบริษัทแล้วค่ะ
พลาดเราปะครับนี่
ผ่านแล้วค่ะ
อ้าย yes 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 รวดเร็วทันใจคอยอีหลี จับเงินก่อนพร้อมใส่รถยังมีขับ จัดง่ายดอกเบี้ยหน่อย และกะว่าต้องค้ำเด้อจ้า อย่าลืมเด้อพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นมีกิจกรรมตัว ล่าฝันไปกับเฮง ตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 28 กุมภาพันธ์ งานนี้บอกเลยว่าเพิ่นจัดไง เพิ่นแจกเงินมูลค่ามากกว่า 200,000 บาท พี่น้อง เตรียมฝันของคุณไว้แล้วพบกันเร็วๆนี้นะครับผม ถ้าไพ่กลัวที่จะพลาดนะครับผมอย่าลืมไปกดติดตามเพจเฮงลิสซิ่งเฮงลิสซิ่งไว้ให้ดีพี่น้อง รับรองบ่พลาดข่าวสารอัปเดตเราแน่นอน เอาละพี่น้องได้เวลาแล้วนะครับผมขอบคุณอะไรเด้อเด้อ
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ ติดขัดปัญหาหม้องใดกะโทรปรึกษาได้ค่ะ
โอเคครับผมนี่แหละพี่น้องเขาต้องฝากกลับบ้านไปหาซื้อของเซอร์ไพรส์แฟนดีกว่านะจ๊ะ มันใกล้จะ 14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์เขาก็จะ <laughs> คนอารมณ์เดียเนาะเขาเรียกว่าคนมีความสุขจ้า อย่าลืมไปล่าฝันกับเฮ กันนะจ๊ะ
จ้าสร้าง อันคาเฟ่นี่หยุดซะก่อนเด้อจ้าเพราะว่า งบในการก่อสร้างมันเบิดละจ้า เดี๋ยวจังเฮ็ดต่อก็ได้เนาะเพราะว่า <laughs> จ้าเดี๋ยวให้หางบอีกก่อนเด้อจ้าจังมาเฮ็ดให้มันเสร็จเนาะก็บ่เป็นหยังเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวหาเงินได้ยามใดก็จังค่อยเฮ็ดต่อก็ได้เนาะ จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
จะเอ Happy Valentine จ้า
อีหยังนี่
14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์อะอะอะ
โอ้ย วาเลนไทน์ขอบคุณค่ะ
เซอร์ไพรส์เอา มันจะเดือนกุมภาพันธ์แห่งความรักเดือนแห่งความรักกับมาเซอร์ไพรส์บ่ได้เซอร์ไพรส์แค่นี้เด้นี่ไงจ๊ะคาเฟ่ของเราจะเสร็จแล้วแน่นอนนะจ๊ะเพราะได้งบประมาณมาแล้วจ้า
ได้งบมาแล้ว
เออ
เมื่อกี้แม่เพิ่งโทรบอกสร้างว่าให้เพิ่นเศร้าเฮ็ด ก่อน
no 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 บอกเขาเฮ็ดต่อเลยจ้า
ทำต่อเลยใช่ไหม
จ้าเซอร์ไพรส์แบบ
เย
แห่งเดือนกุมภาพันธ์เลยจ้า
้ ให้มันเสร็จภายในเดือนนี้นะ
เสร็จแน่นอนเสร็จแน่นอนเพราะว่าพ่อไปเฮงลิสซิ่งมาจ้า
เฮงลิสซิ่ง
จ้า
เพิ่นให้เงินมาติ
ได้แล้วเนาะ
ปาดก็ดีแท้
ง่ายมากเป๊ะเวอร์
แบบใดนี่
ทำเพื่อแฟนเราไม่ได้ยากหรอกเราคอขี่รถไปตามหาทั้งวี่ทั้งวันไปตามหาเฮงลิสซิ่งฉัน search หาในเน็ตฉันก็เลยพอฉันก็เลยไปซะ
ตี เย่ดีใจจังเลยให้รางวัลดีกว่า
เอาไว้ตึ๊บโอ้ยหนูน้ำลายมันเต็มคอเลยนี่สิมาล้างวันอีหยัง
บัดมือขึ้นน่ะนะคือบ่ว่าจังได
เปียกมาอยู่มายาอยู่
มือขึ้นเปียกคือบ่ว่าจังได
มาขึ้นเปียกอีหยังล่ะ
เอาก็อาบน้ำไง
โอเคนะขอไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้เอาไว้สนิทสกอนสำหรับไผ่นะครับผมที่อยากจะไปล่าฝันกับเฮงนะครับผมอย่าลืมเข้าไปติดตามแฟนเพจนะครับผม เฮงลิสซิ่งนะครับผมขอไปติดตามกิจกรรมมากมายรางวัลแจกเยอะแยะเงินทองมากมายเพิ่นแจกนะครับผมเข้าไปเลยนะครับผมไปคลิกลิงก์ในแฟนเพจเฮงลิสซิ่งนะครับผมล่าฝันไปกับเฮงนะจ๊ะง่ายมากรวดเร็วทันใจถึงเจ็บพยาบาลฟินแลนด์จ้ะอาเจอกันคลิปหน้าอาคลิปนี้สวัสดีจ้ะอาจู
เย่คาเฟ่จะเสร็จแล้ว
เฮงลิสซิ่งเงินด่วนพร้อมใช้ใครๆก็กู้ได้จ้า